พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ผู้มีความเชื่อจะพยายามทำให้มีหัวใจที่สะอาดและบริสุทธิ์ เพราะเขาเห็นถึงความงดงามของความศักดิ์สิทธิ์และความล้ำเลิศของพระบัญญัติ แต่เขาก็รู้ตัวได้ว่าตนเองยังคงมีบาป เป็นคนที่อ่อนแอและต้องการพระหรรษทาน ดังนั้นความปรารถนาที่จะโน้มตัวไปในความดีจึงยังคงมีอุปสรรคจากบาป ที่บ่อยครั้งทำให้ต้องตกในบาปที่มีอำนาจเหนือจิตใจ ความพยายามฝ่ายจิตที่โน้มนำไม่ให้ไปทำตามความชั่ว จึงต้องพ่ายแพ้แก่ฝ่ายกายหรือเนื้อหนังที่ยังคงมีบาป และมีอิทธิพล ให้ทำความชั่วที่ไม่ได้ตั้งใจคริสตชนที่ไม่ระมัดระวังตรวจตาภายในใจ จึงมีโอกาสสูงที่จะทำชั่วได้ง่าย เราจึงต้องยึดมั่นในแสงสว่างแห่งมโนธรรมที่ดีและถูกต้อง การมีความเชื่อจึงจะช่วยให้มีพระหรรษทาน และเขาจะมีความยินดีในการปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้า เพื่อจะได้มุ่งไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์คริสตชนจึงต้องไม่ปฏิบัติเพียงตามความปรารถนาฝ่ายร่างกายหรือเนื้อหนัง แต่เราจะต้องแสวงหาหนทางที่นำสู่พระพร โดยการทำตามแนวทางของพระเจ้า แสวงหาพระองค์ซึ่งเป็นพละกำลังที่จะสามารถช่วยสนับสนุนให้เราสามารถดำเนินชีวิตที่ดีงามและมีความบรรเทา การดำเนินชีวิตจริงนั้น เรามักจะพบความขัดแย้งระหว่างการทำตามแนวทางของพระเจ้า กับการทำตามใจตนเองหรือฝ่ายกาย เหมือนอย่างที่นักบุญเปาโลคร่ำครวญว่า ท่านพบว่าตนเองนั้นต้องพบความขัดแย้งภายใน เวลาที่อยากทำดีก็มักจะมีการผจญ มีการสู้รบระหว่างความปรารถนาที่จะเชื่อฟังพระเจ้าและพระบัญญัติของพระองค์เพื่อจะเป็นมนุษย์ใหม่ กับความปรารถนาของร่างกายที่ตรงข้ามกัน เพราะท่านถูกล่ามไว้กับบาปในร่างกาย จนทำให้ท่านไม่สามารถเป็นอิสระได้ ท่านจึงต้องการความช่วยเหลือเพื่อช่วยให้รอดพ้น และท่านก็ได้รับพลังนี้จากพระเยซูเจ้า ท่านจึงขอบพระคุณพระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดพ้นได้ คริสตชนจึงต้องมีชีวิตในหนทางของพระเยซูเจ้า เพราะแม้ว่าเราจะพยายามดำเนินชีวิต มีความคิดและมโนธรรมที่ดี มีการทำตามกฎหรือพระบัญญัติ แต่ในความเป็นมนุษย์ที่ยังคงมีบาปที่แฝงอยู่หรือฝังแน่น เราก็ไม่สามารถบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบเพียงจากการทำตามกฎด้วยตัวเราเอง แต่เราต้องอาศัยพระเยซูเจ้าเช่นกัน พระองค์ทรงทำให้เปาโลที่เป็นเพียงคนบาปกลับกลายเป็นนักบุญได้ พระองค์ก็จะทรงช่วยเราที่เป็นคนบาปให้กลายเป็นนักบุญได้เช่นกัน เราจึงต้องมีใจมุ่งมั่น ภาคเพียรและมั่นคงในพระองค์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงประทานพระหรรษทานให้ผ่านทางความเชื่อ ขอให้เราได้มีความเชื่อมากยิ่งขึ้น ในการติดตามแสงสว่างแห่งการไถ่กู้ของพระเยซูเจ้า
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระบัพติศมแล้วนั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด